ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมเหล่ากาชาดเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน และโครงการรถวีลแชร์และอุปกรณ์ของใช้จำเป็นแก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยที่ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดชลบุรี และโครงการมอบรถวีลแชร์และอุปกรณ์จำเป็นแก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยยากไร้เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567โดยมีนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมในงาน โดยที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี ได้มอบถุงยางชีพแก่ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการจำนวน 200 ถุง รวมถึงมอบรถวีลแชร์และอุปกรณ์แก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยยากไร้ 46 รายนอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่เพื่อมอบที่นอนลมและอุปกรณ์จำเป็นให้กับนายเอกชัยจันทร์สูงและนางอุสาโอคุโบะ ที่อำเภอศรีราชามอบถุงยางชีพ 200 ถุงและมอบวีลแชร์ให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยยากไร้ 33 ราย พร้อมมอบที่นอนลมและอุปกรณ์จำเป็นให้แก่นางสาวสายหยุดแสงจันทร์และนางสุนทรีสิริตันหยง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างโอกาสให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยและผู้สูงอายุ ได้มีโอกาสในการพัฒนาและดำรงชีวิตให้ดีขึ้นกว่าเดิม หากประชาชนในพื้นที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านอื่น ๆ ที่มีความจำเป็นเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือมาได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีได้ตลอดเวลา โดยจะมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีและสมาชิกเหล่ากาชาดอำเภอ จะลงไปให้ความช่วยเหลือโดยทันทีค่ะ